อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับก็นึกว่าจะไม่ได้รีวิวแล้วนะครับกับเจ้า All New นะครับตัวนี้เป็นคันตัวใหม่จากค่าย Elektta นะครับก็คือรอบแรกเนี่ยเขาให้มานะครับเวทละสิบคัน นึกว่า จะรีวิวซะหน่อยพวกมาสอยไปหมดเลยนะครับช่วงปีใหม่นะครับก็อ้าวจัดให้อีกล็อตหนึ่งนะครับล็อตนี้ผมได้มาแค่เวทละยี่สิบคันเท่านั้นนะครับ นี่กับเจ้าคัน Elektta Offshore ครับตัว All New ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นไอเทมใหม่ล่าสุดนะครับจากตัว Elektta นะครับออกมาตอบโจทย์สาย cast นะสาย cast อินซีครับ สาย ตกสวายแข่งนะเรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับสายตีป๊อปนะครับหรือว่าใครที่จะเป็นสายงัดเก๋านะครับช่วงนี้ก็มีคนเอาคันสไตล์นี้นะครับไปงัดเก๋าตันนะครับเนี่ยช่วงนี้บ่อเก๋าก็เริ่มเปิดกันบ้างแล้วนะครับก็จัดคันสไตล์นี้ได้เลยรับรองงัดกระเด็นออกมาจากกังหันเลยนะครับนี่ หลายๆคนนี่บอกว่าพี่ครับ Elektta ไม่ทำคัน cast มาสักทีเหรอครับ ก็จัดให้แล้วนะครับนี่ครับ blank นะครับ Super X Cross แท้นะครับทั้งเส้นยาวจนถึงปลายนะครับใส่ไกด์ซิกทรง K นะครับสามขาเบอร์ใหญ่ให้นะครับรองรับเกมใหญ่แน่นอน นะครับนะ มาพร้อมกับชุดแต่งสีดำทองครับเรียบหรูดูแพงไกด์เป็นไกด์เบอร์ใหญ่นะครับไม่ได้ใส่ไกด์เบอร์เล็กให้นะครับรับรองหวดกระจุยเลยนะครับหวดกระจุยเลยนะครับแล้ว blank นี่ให้ดูลาย blank ครับ นี่ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับแต่เป็นลาย blank จริงๆนะครับ เหนียวมากแล้วสปริงตัวแบบสุดอะสปริงตัวแบบสุดเลยนะครับรับรองตีนี่พุ่งกระฉูดเลยนะครับก็มีเข้ามาสอง weight นะครับด้ามยางนะครับ อี วี เอ เต็มนะครับตัวนี้เป็นด้ามเต็มนะครับนะตามสไตล์คัน cast ญี่ปุ่นนะครับคือทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบด้ามเต็มมากนะครับตัวนี้เป็นดีไซน์มาจากทาง Japan นะครับเป็นคัน cast ดีไซน์ Japan นะครับก็เรียกได้ว่าออปชั่นแน่นเหมือนเดิมนะครับออปชั่นแน่นเหมือนเดิมนะครับ offshore ตรงสายงานครับนะแปลว่าแปลง่ายๆก็คือเป็นพวกอ่าวปิดนะครับก็แนะนำว่าเดินตีชายฝั่งนะครับลงเรือตีรอบเกาะอย่างเงี้ยได้นะครับใครไปหลักแก๊สนะครับไปชุมพรไประนองนะครับออกประจวบได้หมดคันเดียวจบนะครับเที่ยวทั่วไทย สายแข่งสวายนะครับรอบที่แล้วนี่หนึ่งสามนี่สายแข่งสวายนะครับมาเหมาไปนี่เกือบหมดเลยนะครับเฉพาะสายแข่งสวายอย่างเดียวก็ เจ็ดแปด คันแล้วเพราะรอบที่แล้วมันได้มาแค่เวทละสิบคันนะครับโดนใจมาก power lift สูงครับตีเหยื่อเล็กได้นะครับตีเหยื่อใหญ่ได้ไอ้บึกผิดคิวก็งัดได้เรียกได้ว่าจบในคันเดียวเลยส่วนใครที่ซื้อเวทสองสี่นี่ก็สำหรับพวกแข่งไซส์ใหญ่หน่อยแต่แข่งไปปลาไซส์ห้านะครับแข่งปลาไซส์สี่ไซส์ห้านะครับ หรือว่าใครเข้าบ่อที่มันจำเป็นต้องทำระยะนะครับแล้วก็ตีเหยื่อลูกใหญ่ ก็จัดเวทสองสี่ได้นะครับนี่สวยมากสวยมาก และคันโคตรเบาอ่ะด้ามยาวครับด้ามยาวตีสองมือสบายนะครับเหน็บจักระแลค้ำท้องได้หมดนะครับข้อสำคัญมาพร้อมกับแหวน นี่อันนี้ดีกว่ามองง่ายหน่อยนี่ครับมีแหวนล็อกสองชั้นครับกันลอกคลายตัวนะครับเพราะว่าออกแบบมาให้รองรับเกมใหญ่ resist เบอร์ใหญ่นะครับใส่ได้ตั้งแต่เบอร์ สี่พัน ห้าพัน นะครับเอางี้ถ้าเกิดว่าซื้อ weight หนึ่งขีดสามนะครับผมอยากให้ใส่รอกอยู่ที่ประมาณเบอร์ สี่พัน นะครับเบอร์ สามพัน กับเบอร์ สี่พัน นะครับถ้าใส่คัน weight หนึ่งจุดสาม ส่วนใครที่ซื้อ weight สองขีดสี่นะครับผมแนะนำว่าใส่ สี่พัน กับ ห้าพัน จะสวยมากนะครับจะสวยมากนะครับก็คันน้ำหนักเบาครับมีเข้ามาสอง weight นะครับความยาวเจ็ดฟุตหกต่อโคนนะครับตรงสายงานนะครับ พี อี หนึ่งขีดสามนะครับอ่าตีเหยื่อเริ่มต้น สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม blank เป็น Super X Cross แท้ทั้งเส้นน้ำหนักเบาสปริงตัวดีแรงงัดสูงนะครับ ส่วนคัน พี อี สองสี่ นะครับความยาวเจ็ดฟุตเก้านะครับตีเหยื่อเริ่มต้น ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมก็เรียกได้ว่าครอบคลุมการใช้งานนะครับ ใครที่ อยากจะจัดชุด cast ชุดแรกสักชุดนะครับแต่ปีนึงออกทะเลอยู่สองครั้งจะไปถอยคัน เจ็ดแปดพัน หมื่นนึงก็ยังไงอยู่นะครับจะไปถอยแบบโอ้โหพี่ เจ็ดแปดพัน ออกไปตกสองครั้งเองครับปีนึง ขอแบบ safe safe หน่อย soft soft หน่อยได้ไหมอ่ะจัดให้แล้วนะครับใครช้าหมดนะครับมันมาแค่เบอร์ละยี่สิบคันเท่านั้นนะครับกับเจ้า Elektta Offshore นะครับ All New ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดีไซน์ Japan แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโคตรงามโคตรงามอ้าวราคานะครับพูดมาขนาดนี้แล้วนึกว่าราคาต้องอยู่ประมาณนัก สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมครับ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน เนี่ยสเปคแบบเนี้ยผมบอกได้เลยครับ Elektta ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังครับ weight สิบสามนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ weight สิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับส่วน weight สองขีดสี่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับค่าส่งทั่วไทยสองร้อยบาทนะครับใส่หนึ่งท่อได้แค่สองคันนะหนึ่งท่อใส่ได้สองคันนะครับใครจะสั่ง พี อี สิบสาม กับ พี อี ยี่สิบสี่ ก็เสียค่าส่งทีเดียวนะครับคือสองร้อยบาทนะทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับช้าหมดอดนะครับสวยมากสวยมากจริงตัวนี้โอเคงั้นคงต้องลาไปก่อนนะสวัสดีครับ